สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดชาแนล คำเตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็มาตามต่อกันเลยนะคะ เสือตกถังพลังเงินดี ก็งวดวันที่ สิบหก กันยายนก็เข้าไปเต็มๆนะคะท่านผู้ชมทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เสือตกถังพลังเงินดี ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม ก็สลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะทำการออกตรงกับวันพฤหัสบดีนะคะ ก็มาชมแนวทางกันเลยค่ะ เสือตกถังพลังเงินดีเด่นสี่รองสอง ชุดสามตัวห้าสองเก้า หกสี่หนึ่ง หกสี่เจ็ด เจ็ดสี่ห้า แปดสองหนึ่ง แปดสองสาม แปดเก้าสาม สามหกสี่ ต่อมาชุดสองตัว แปดสองเก้าสาม สองเก้า สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าสอง หกสี่ หนึ่งสี่ เก้าสอง สองหนึ่ง และสองสาม ระวังเบิ้ลหาม หกสี่สี่ สี่สี่ หกสองสอง และสองสอง ก็บันทึกไว้ได้เลยนะคะท่านผู้ชมกันลืมนะคะ และต่อมา แนวทางของคุณดุ่ยภรัญนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆนะคะแปดสามนะคะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมก็ได้มาแล้วนะคะให้ก่อนใคร ก็มาชมชุดสองตัวเลยค่ะ สามสี่ สามห้า สามหก เก้าหนึ่ง เก้าสาม และเก้าสี่นะคะ ก็ขอขอบคุณแนวทางจากคุณดุ่ยภรัญด้วยนะคะที่แบ่งปัน ได้นำมาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ก็ สามารถบันทึกไว้นะคะหรือกดติดตามกับทางช่องไว้ได้เลยนะคะเผื่อมีแนวทางใหม่ๆเด็ดๆเข้ามานะคะจะได้เห็นคลิปก่อนใครนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลด้วยนะคะ สำหรับชุดต่อมานะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะงวดที่แล้วก็เข้าเช่นกันนะคะตัวกลับนะคะสามแปด งวดนี้ก็ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมหนึ่งตุลาคมนะคะเด่นสามรองสองและชุดสองตัว สอง สี่ สอง ห้า สอง เก้า สาม สี่ สาม ห้า สาม เก้าตัวเลขก็คล้ายๆกันเลยนะคะทั้งสามชุดนี้นะคะท่านผู้ชม ก็บันทึกไว้นะคะผิดถูกไม่ว่ากันนะคะทางช่องจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อแผ่แบ่งปันโชคลาภให้ท่านอื่นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ทางช่องเลขเด็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ยังมีหวยยายแลนะคะที่เข้าในงวดที่แล้วก็กดติดตามไว้นะคะสวัสดีค่ะ